ฮัลโหลครับได้ยินเสียงผมในเกมไหมครับฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลคนไทยฮัลโหลคนไทยใจเย็น
ได้ยินครับ
อ้าว
ฮัลโหลกดยังอะ
กดไปแล้วพี่เข้ามาแล้วเนี่ย
ฮัลโหลเปาโลมึงเป็นไหมเนี่ย
ปิดไมค์ด้วยพี่ปิดไมค์ไว้ปิดไมค์ไว้
เปาโล
คือเหี้ยเหรอ
ปิดไมค์ดีไว้
เออไอ้เหี้ยบอสไอ้สัตว์
ได้ยินเสียงกูว่าเนี่ย
นี่มึงเป็นมั้ยเนี่ยมึงเป็นอะไร
ไม่เป็นไม่เป็นมันกูตั้งภาษาอังกฤษอ่ะไม่รู้ว่ากูเป็นอะไรวะ
ตัวตั้งภาษาอังกฤษมันเป็นอะไรตัวอะไรนำหน้า
อะไรวะ
ตัวอะไรนำหน้า
ข้างบนซ้ายไปตรงไม้ใช่ปะ
ไม่ทางซ้ายซ้ายบนเออตรงไหน
ใช่ไหม ตรง GOOSE
อ๋อ
ตัวปกติอ่ะ
โอเคโอเคมาตามมา
แล้วนึง ตรงนี้มึงซ่อมยัง
ซ่อมแล้ว เฮียบอสลองกูเดาวะเนี่ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ไม่อันนี้คือเล่นไม่พูดใช่ไหม
พูดในเกมไหมพี่ได้ยินเสียงเป็นในเกมป่ะเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน พูดใหม่ได้ปะเองกดพูดได้ไหม
อุ้ย โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ตกใจหมดเลยเหี้ยห่วยเหี้ย สัตว์ที่กูยังไม่ได้เล่นเลย เอา เอาไอ้เหี้ยเซอร์มึงมึนมั้ยน่ะ เออ
ไปปะ
โหล พี่เดินมาเจอเซอร์ตรงศพอ่ะ
ฮะกูเมื่อกี้กูอยู่กับกูเดินไอ้นี่เดินห่างจากกูไปแป๊บเดียวนะ
ไม่รู้อ่ะพี่จะไปเจอขึ้นไปซ่อมไฟแล้วพี่เจอเซอร์พอดีอ่ะ อยู่ตรงศพพอดีอ่ะ
ฮัลโหลทำไมกูไม่ได้ยินอ่ะ
เออ
ไม่ได้ยินเบย์ไหมอันเนี้ย ได้ยินเบย์ปะ
ไม่ได้ยินแล้วพี่เผลอพี่เสียงเกม
ไอเจอหรือเปล่าวะเจอแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินนี่
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู ไหนไอ้บอสไอ้บอสเอ้ยเว ว่าไง
ไม่นะไม่นะกูอยู่กูไปตามมาต้อมนะ
เฮ้ยแล้วทำไมตายกันเยอะจังอ่ะเป็นกี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้นะ
ข้ามข้ามข้าม
ใครอ่ะ
เอาข้ามเฉยเลยเหี้ยเซอร์
ใครเป็น
ไอ้บอสไอ้บอส ไม่บอสแล้วพี่ joseph อะเอาง่ายๆเลย
ไอ้บอสไอ้บอส
คือผมอยู่กับไอ้เบไหม
ไอ้บอส
อย่าฟังนะอย่าฟังไอ้เซอร์นะไอเซอร์ตัวดีเลย
ไม่ผมอยู่กับไอ้เบตลอด ไม่อยู่กับไอ้เบตลอด
ศพต่อไปอาจเป็นเบคอน
ไม่หรอไม่รู้อะ
ไปเดินใกล้มันระวังเด้อพี่เตอร์นี่
เฮ้ยเอ้า
ได้
อ้าว
ไอ้บอสได้
กูไม่ได้โหวตนะกูไม่ได้โหวตนะ
อะไรวะแม่งกูต้องมาตายก่อน
ว่าไงน้อง น้าทำพี่ทำภารกิจขึ้นนะเห็นไหมนี่ไม่เอ๊ะหายนะ
เอ้ยพี่ได้ยินเบย์ไหมอันเนี้ย
ไอ้วัดกว่า
พี่ได้ยินเบย์ไหม
ได้ยินเองได้ยินไหม
ได้ยินพี่โอเค
พี่ไปด้วยพี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
พี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
พี่
พี่ไม่ใช่
หัวไอ้บอสเลยพี่หัวไอ้บอส
ใช่เบตายอะใช่
ใช่ใช่ใช่ มาเดินหาเลยเดินคู่เลยเดินคู่เลย ทำภารกิจก่อนทำภารกิจก่อน
เดี๋ยวเตอร์ตายเดี๋ยวเตอร์ตาย
ติดคือ
ไอ้เตอร์ตาย
พี่ฟ้าพี่วิ่งวนๆทำไมเนี่ย
พี่ไปด้วยนะครับ
หน้าห้องเนี่ย
ไหน หาว่าหาอยู่หาอยู่ มุดท่อแล้วมุดท่อมุดไม่เป็นเฮ้ย หาไม่เจอ มาแล้ว มันสวยพวกนี้
ไอ้ผีอ่ะโอ้ยแม่ผีตัวนี้มันไล่
ไม่กูบอกไม่เว้ยกูบอกแล้วเฮียพี่โจแม่งเป็นนี่เฮียเฮียบอสอะไม่เชื่อกู
ไม่
ไม่เปิดในเปิดดิเด้
คือตกใจหมดเลยพี่โจพี่ฆ่าผมอ่ะ
พี่โจแม่งตอแหลไอ้เฮีย
เอาไปเอาไปกด
มาแล้วมาแล้ว
แม่งโคตรตอแหลไอ้เฮียโจอะ
การกดการ
อะไรนะเธอ
ได้ยินได้ยิน
กดเดเซอร์
แล้วก็เดี๋ยวจะ
ว่าตอนนี้ไม่มีใครไว้ใจ
ไม่ไอ้นี่
กด
ตั้งค่าตัวละครนะตั้งค่าตัวละครเด็
ตั้งตรงไหนอะ
มันให้มันมีตัวอื่นด้วยให้มันมีตัวอื่นนี่มันมีแค่ห่านกับ ตั้งไงตั้งไงเถอะ ต้องสร้างใหม่ปะ
ต้องบูทใหม่ยังไงวะใหม่กูเบาปะวะ
มันปรับเป็นภาษาไทยยังไงวะไม่เบาไม่เบาเพื่อนปรับเป็นภาษาไทยยังไงวะ ดังดัง
ภาษาไทย
หัวห้องเปลี่ยนได้ปะไอ้นี่
มันปรับตรงไหนวะภาษาไทยอ่ะ
เปลี่ยนของห้องไงอะ อ๋อ
ของกูมันเป็นภาษา
ไม่มึงคือหัวห้องใช่ปะใครหัวห้องอ่ะ
พี่กูหนีเป็น
มึงต้องติดตั้งอ่ะ
กันเลยกันเลย
เอาพี่ขอโทษเอา
คืออะไรอะเธอ
โลพี่ขอโทษนะ
สร้างใหม่ไหมไอ้เหี้ย
ให้เมียมึง
โกรธมากใครสร้างเป็นอ่ะ ไอ้ที่มันมีบทอื่นด้วยอะที่มันมีพวกเป็ดห่าน
เออใช่ใช่ใช่เล่นบทอื่นบ้างอันนี้มันมีแค่ไอ้นี่ตัวฆ่ากับห่าน
พี่โจสร้างมันปะ
ใครสร้างเป็น
อ่ะไอเบเป็นป่ะเบ
ไม่เป็นไม่เป็น
ไอเซอร์มึงก็สร้างอีกแล้วให้เมียมึงสอนอ่ะ
เออ
สร้างให้เขาหน่อย ใช่ไหม เดี๋ยวให้แฟนสร้างให้นะแฟนสร้างให้
เร็วๆเดี๋ยวคนดูด่ากู
ให้มันโดนด่าไปเธอไม่ต้องรีบนะ
นนไม่ต้องรีบพ่อมึงอ่ะเขาจะดู
เดี๋ยวเขาจะไปนอน
ไปนอนพ่อมึงอ่ะเออว่าไอ้ควาย
เธอเขาโดนด่าเขางอมไม่
โดยกัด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  โดยเทมหมด
พี่โจนี่ตัวนี่นะพี่โจอ่ะโอ้โห
พอตัวตอแหลเลยไอ้เหี้ยโจอ่ะมันอยู่ไหนวะ ไอ้แก่ มันเปิดไมค์มาคุยกูดิไอ้เหี้ย แม่งตอแหลชิบหายแม่งตีสนิทกูด้วยนะ
ไหนไอ้เซอร์สร้างยัง
มาหนึ่ง
แชร์จอนี่กูจะดูวิธีสร้างด้วยเซอร์แชร์จอไว้
ไม่แฟนกูไม่ได้แชร์
อ๋อ เขาว่า
นี่ไงตรงนี้ไง
แต่ดูดูเดี๋ยวดูดูดู
รอ
ดูจอดูจอ
รอ2 ชั่วโมงเล่น2 นาทีเขาว่า พี่โจเป็นคนโกหกไม่เก่งนะครับ
ไม่เก่ง
คืนเดียวเอาไป3 ตีศพอ่ะไม่เก่งเลย
มีกี่คน
มี6 คน7 คนอ่ะ
1 2 3 4มี8 คนอ่ะเธอ
คนชื่อบาสเล่นด้วยเหรอ
บาสไม่เล่นนะ
เป็ด 4ป่ะ3
มี7 คนมี7 คนเมียมึงเล่นด้วยก็เป็น8
อ๋อเป็ดเหรอ2วะเป็ด หรือว่าเป็น1แล้วก็เป็นโลอื่น
เป็ดหนึ่งแล้วตัวอื่นกันได้ไหม
โอ้โหโดโด้นี่สนุกมากอะไร
สนุกมาก
เอาสารเตี้ยด้วยนะ
เกิบ
นายอำเภอนักสืบ ได้หมดเลย
ควายมันคืออะไรวะเหี้ย
ไม่ต้องเปิดเยอะนะเปิดเซเลบอีกอันจะพอแล้วบอกไป
เซเลบอีกอันนึงก็แบบ
เฮ้ยเอาผู้อยู่รอดป่ะผู้อยู่รอดอะคืออะไร
วิธีการปาก
แค่นี้
ทำไมกูจะเป็นผู้อยู่รอด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เสือบอก
อันนั้นมออันนั้นมอ
ไม่เอาไม่เอา
เปิดเยอะเปิดเยอะ
เสือแค่นี้พอบันทึกเลย
พอ
ฆ่ากูพ่อมึงอ่ะลี่กะลี่กูโดนฆ่านี่ กูโดนฆ่านี่
กดเลย เอาไม่ต้องบันทึกเหรอ
มาอีกะลี่กูขอแม่งเอาช็อต
ไม่ต้องบันทึกเหรอ โอเค ส่งรหัสมาครับ
เดี๋ยวก็แตกเลย ได้เฮ้ยถึงความก่อนชนะ เฮ้ยถึงสายก่อนชนะ
ส่งมาดิเธอ
มาถึงความก่อนชนะ ได้กะลีกะลี ลาดเกินตีน เอามากัดเอามา
เข้ามาเข้ามา เออจริงมันต้องคนเยอะกว่านี้เว้ย สวัสดีครับพี่
บ้าภาษาไงวะเฮีย
โอ้เสียงอย่างอ้วนเลยนี่
พี่ใช่คนที่เล่นอยู่ในซัมเมอร์ป่ะพี่
อ๋อ ออกเลยออกเลย
มา
เอ้ยเติ้ลครับนี่ใครวะ
3 4นะครับไอ้เหี้ย
ใครวะพี่
แล้วก็เอาหัวให้คนอื่นเนี่ย
เติ้ลครับนี่ใคร
เอ้ยเต้ครับนี่ใครนี่เหรอ
เติ้ลครับเนี่ย ใครเนี่ยเฮ้ยใครพูดอะไรอ่ะ
คนดูเลยวะใช่คนดู
ครับเติ้ลครับเองครับ
เอ้ยไอเลือน
ใครวะพี่โจวะ
พี่เอง
ได้ระวังนะลายต่อไปอ่ะเป็นเต้นนะบอกนะ
กูอยากเปลี่ยนสีนกอ่ะทำไงอ่ะ
ไอ้เธอออกแล้วมันห้องมันหายไป
ห้องนี้ว่าห้องนี้
นี่เนี่ยห้องแต่งตัว
ไม่หายไม่หาย
บอสเข้าไปในตู้ดิบอส
นะ
เฮ้ยกูได้แล้วได้แล้วกูได้แล้ว
อะพ่อมึงอ่ะ
ไอ้บอสก็เดี๋ยว
เฮ้ยตดขี้ มันขี้มันตดเหรอวะ
กดไงกดตดไง
เอ้ยตดได้แล้วตดได้
ตัว F ตัว F ตัว F
ผมไม่มีตด
ฮัลโหลใครยังไม่เข้า
เห็นรูปตดได้ด้วยนะ
น่าเข้าหมดคนแล้วมั้ง
ใครยังไม่เข้าใครยังไม่เข้าใครยังไม่เข้า
ไม่เข้าหมดคนแล้วแบบไปเลย
3 4นะครับประกัน
โอ้
เฮ้ยปิดไมค์ดิเธอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มยังเริ่มยัง
รอตาหน้าเลยตาหน้าเลยตาหน้าเลย
รอตีแป๊บเดียว โอ้โห อุ้ยตัวตอแหลเลยมึงรอดูเลย เก่งจัด ฮัลโหลครับ เพื่ออะไรเพื่ออะไร
กดทำไมอ่ะ
ฮัลโหล
ผมมีมูลนะผมมี
กด ฮัลโหลกดผิด
กล้วยบอสกล้วยบอสเป็นด้วยกล้วยบอสเป็นด้วย
ไอเบ
ไอ้บอสเป็นนะครับกูยิงกดเปียโนทำ quest อยู่บ่อยบอสเป็นนะครับผม
ไอ้บอสมันเดินตามกูไม่หยุดเลย
ไอ้กลุ่มนี้นะครับโดน
ใช่ใช่เปาโลด้วยเดินตามเบไม่หยุดเลยเปาโลเจอเบแล้ววิ่งหันมาหาเบ
ก่อนก่อนไม่คือผมมาทำ quest อยู่ห้องกลางแล้วพี่เบวิ่งแบบวิ่งมั่วเลยไม่เหมือน
แต่กล้วยบอส
เออแต่เบ
บอส
กูไอ้กัสอยู่กับพี่ joseph 3 คน
ไม่แต่เบไม่ทำ quest จริง
ใช่
เบทำเบหา quest อยู่แบบมันใหญ่
พี่เบวิ่งมั่วเลย
ใช่ใช่ใช่ไอเบวิ่งมั่วเลยเบวิ่งมั่วเลยกล้วยเบเป็น
ไอพี่กูนี่โยนแปลกๆเอาจริง
เออไอ้กูนี่โยนแปลกๆนะ
โดนดำน้ำ
ไอ้กูนี่มันโยนแปลกๆนะ
กูมั่วอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย อย่านะมึงอย่านะมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะอย่ามาอยู่ใกล้กู ไอ้เหี้ยอ้วน เฮ้ยเฮ้ยหรออยู่ด้วยกัน เฮ้ยมึงจะตามมาทำไมเฮ้ย
ไปไหน ไปไหนเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ย เอาไม่ให้กูนะเห็นอยู่นะ
ไป เดี๋ยวมึงน่าเป็นไรต่อไป
เอาไอ้ยา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้นี่
มันมาแล้ว
กูว่าในนี้แหละ
อ้าวอันนี้คืออะไรอ่ะอ้าวหรอ เฮ้ย
กูว่านะ ไม่สิไม่ไอ้เปาโลก็
เฮ้ยนี่อะไรมึง
อยู่กับกัดนะเมื่อกี้อยู่กับกัดนะ
ไม่พี่กูหนีเลยพี่
ไอ้นี่มันโยนเกมมันโยนแล้ว ฟังนะถ้าไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไอ้เปาโลสองคน
ไอ้เปาโล
ไม่ใช่ผมคือเมื่อกี้พี่
ไอ้เปาโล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 
เฮ้ยโยน
เป็นไรอ่ะกูโหวตแล้วกูโหวตแล้ว
แต่พี่กูเนี่ยชอบโยนแบบคนอื่น
โยนอะไร
แม่งโยนควยอยากตายใช่ไหมอยากดำน้ำใช่ไหม
พี่ต้องคิดตามนะคือเมื่อกี้ผมโยนเนี่ยพี่กูนี่ก็ อ่ะ เขาแย่ผมโดนบอด
กูไอ้นี่แปลกๆมันเป็นโดโด้ป่ะวะ นั่นแหละ ไอ้นี่ชนะ กูเห็นแล้ว
มึงเห็นแล้ว
โอ้ยนี่ชนะเอ้ย โอ้เห็นปะ
ก็คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
ฮะคืออะไรอ่ะน้องโดคืออะไรวะ
ไม่มันทำให้คนอื่นโหวตมันไงแล้วมันจะชนะ
ไอ้พวกโง่
กูว่าแล้วโอ้ยเหี้ย
กูไม่รู้ว่าความสามารถพิเศษตัวละครมันทำอะไรได้
กูเล่นไม่เป็น
อ๋อมัน feel คนบ้า feel ในคนบ้า
มึงดึงลาตินดึงลาตินดึงลาตินอย่างลาตินลาตินลาตินจะเล่นด้วย
เขาโหวตปุ๊บคือ
เมื่อกี้เทลครับเป็นนะไอ้บอสแล้วเกือบ
ฮัลโหลฮัลโหล
ลาตินลาตินเล่นไหมเนี่ยลาติน
มาเข้าเกมแป๊บนึง
ในกลุ่มเล่นในกลุ่มเล่นในกลุ่ม
ฮัลโหลลุงเจอแม่งเป็นแล้วทำไมพี่ถึงไม่แจ้งศพกันอ่ะเมื่อกี้ตอนวิ่งผ่านศพเบียร์
ไอ้นี่นี่นี่
ไอ้เหี้ยดีนะกูไปกับไอ้กัส
ตาท้ายนะตาท้าย
ตาท้ายอะไร
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยฮัลโหลไอ้เซอร์บอกมันจะเล่นตาท้ายอ่ะมึงเคลียร์มันดิ
ฆ่าทุกคนแหละ
มันเล่นยังไง
แต่การกับบอสไม่แยกจากกันเลย
โหลไอ้เซอร์มันบอกมันจะเล่นตาท้ายมึงเคลียร์มันดิไอ้เซอร์เนี่ย
ติดอ่ะ
ฮัลโหล
เมื่อกี้ใครเกือบตัวแยกซ้ายมาเลยแยกซ้ายมาเลยฮัลโหลแยกซ้ายเลย
เอานี่มันได้ดิฟอลคอนอ่ะฟอลคอนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยซื้อเกมมาตั้งหลายหมื่นได้เล่นแป๊บเดียว
อ้าวทำไมของกูมันขึ้นว่ากำลังเริ่มเปิดมันไม่เข้าเกมสักทีวะ
เฮ้ยอย่าตดนะพี่เหม็นไม่ไหวเลย
กูอยากตด
เฮ้ยเสียงอะไร
อีตกกระปรกตดอัดไมค์
เอ้ยกูอยากตดอ่ะกูอยากตดอ่ะตดไงอ่ะ
กดตัว F กดได้ไหม
ไม่เห็นได้เลย
ตดไม่มีควันเลยดิไม่ได้ใส่เลยเปล่าแต่ได้ยินเสียงตดนะ
ฮัลโหลจะเล่นไหม
ฮัลโหลไอ้เซอร์บอกมันจะเล่นตาท้ายมึงเคลียร์ดิ
พี่เจอตาท้ายเลยไม่เอา
โอ้ยเซอร์มันติดหีอ่ะ
คนอื่นยังเล่นไม่เป็นเลยพี่
ลาตินเร็วลาติน
เล่นอะไรนะคอมโบเอ้ยมันเล่นไม่ได้หรอของกูมันกดเข้าเกมไม่ได้อ่ะ
เอาทำไมอ่ะไหนแชร์จอดิ
เอ้ยเธอดูดิมันต้องเข้า Steam เหรอวะกูให้แฟนกูดูให้
งั้นเดี๋ยวกดรออีกตา
เออกดรอไปก่อน
กดเลยกดเลยเซอร์
มึงอะหัว
มึงไม่กดไอ้ควาย
ไม่พี่เซยังไม่ได้กด
เขาไม่ได้โหลดไม่ได้ stream ถึง
มันเล่น FiveM ไปด้วยไม่ได้เหรอ
เล่นได้ไหม stream ไม่รู้ได้ปะ
ทำไมกูไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
อ๋อพอละ
แอปเปิ้ลไปกินแอปเปิ้ล
นะ
เฮ้ย
อ้าม
ไปด้วยไปอยู่
พี่นี่
อยู่ด้วยกันสบายใจสุดสุด
น้ำมันเยอะขนาดนั้นใครจะไปกิน
ได้
ฮัลโหลพี่
น้ำมันไก่
ตาม
ฮัลโหลใครตดแข่งกูป่ะ
มันเยิ้มอ่ะ
ใครตดแข่งกูป่ะ
มันเยอะแบบเยอะโพดอ่ะ
ฮัลโหลพี่นี่เดินตามพี่ พี่การช่วยด้วย
เฮ้ยพี่ชายกูหายไปไหนแล้วเอ้า ยา
พี่การช่วยด้วยเขาเดินตาม
กูเป็นดาราอย่าตาม
เฮ้ยกดเริ่มไปยังอ่ะเข้าได้ละ
อย่าตามอย่าตาม
อย่าวิ่งตามกู
กดเริ่มไปแล้ว
เป็นดาราอย่าวิ่งตาม
ห้องอะไร
กดเริ่มไปแล้วลองรอไหม
โหลบอสกูเป็นดารา
เป็นชื่อเขาให้หน่อย
ไอ้ยี่วิ่งตามกูไอ้นี่วิ่งตามกู
ฮัลโหลเพื่อนมึงซวยแน่
วิ่งตาม
เราอยู่กันสี่คนอยู่กันสี่คนอยู่กันสี่คน
สีอะไรสีอะไรมึงสีอะไรมึง
ตามกู
ฮัลโหลกูเป็นดาราบอส เฮ้ย ดีไอ้นั่นมันวิ่งหายไปแล้วว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันแปลกๆมันแปลกๆ
เอ้ยเรารอดนะ
ไอ้คนนี้มึงไว้ท้ายมันสวยแน่
พี่ทำ quest พี่ไม่ทำ quest กันเหรอ
กูต้องหักซ้ายเว้ยหักซ้ายกูต้องหักซ้าย
สองคนไม่ทำ quest อ่ะ
พี่ไม่ทำ quest พี่กูหนีพี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ทำ quest เลย
เอาง่ายกูเป็นนายอำเภอกูเป็นนายอำเภออยากให้กูยิงใคร
อยู่ด้วยกันตลอดผมกับพี่เซย
ไม่ อยากให้กูยิงใครอยากให้กูยิงใคร
ไม่ใช่พี่กุนี่เขาเป็นโดโด้อีกรอบเขาวิ่งไม่ทำ quest เลยอ่ะโยนจัดเลยอ่ะ
กูว่าไอ้กูนี่กับไอ้บีไอ้นกสีขาวมีสิทธิ์เป็นโดโด้เว้ยแม่งถ้าชอบทำตัวลับลับล่อล่
นกสีเขียวไม่ทำ quest เลยพี่
อะไรเบไปทำ quest เลยย่าไปทำ quest แต่พี่กุนี่ไม่ทำเลย
พี่ทำตลอด
นกสีเขียววิ่งวิ่งวิ่งมั่วเลยอ่ะโอ้โห
พี่ทำตลอด
ไอ้ปาโลอาจจะเป็นโดโด้ก็ได้ไอ้ปาโล
โอ้ไปเลย ข้ามไปก่อนไม่รู้เลยอ่ะเนี่ย
ไอ้ดีบอยกดข้าม
พี่ทำ quest ตลอด
ไม่ใช่ให้เป็นโดโด้อย่างเดียวเลยพี่ผมเป็นทีเล็ก
เฮ้ย
เจอพี่เซอร์เจอกันห้องกลางพี่เซอร์
เฮ้ยขำอะไร
เอางี้มึงอยากให้กูยิงใครมึงบอกเลย
เย็ดไอ้เย็ดนี่จะยิงอย่างเดียว
พี่กัดอยู่ไหมครับพี่ กัด
ครับ
ผมคุยอะไรด้วยหน่อยได้
ได้
นี่ว่ามีร้าน
อุ้ย
ผมอยู่กับพี่เซอร์แล้วก็ใครอีกคนอ่ะ
อีการ์ดอีการ์ด อีการ์ดอีการ์ด
ไม่ใช่ฟังนะ เมื่อกี้เบไปทำ quest ไอ้ตรงปัดไอ้อะไรหมักฮอตอะแล้วเบวิ่งมาเบเจอพี่พอสอยู่กับศพแล้วพี่พอสก็รีบวิ่งไปกดศพอะ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งวิ่งลงมาเมื่อกี้นี่กูต้องรายงานศพ
ไอเบเป็นหรือเปล่าเบโยนคนอื่นหรือเปล่า
เบไม่ได้เป็นเอาเบไปทำ quest หมากลุก
ไม่เบก็บอสไม่ไอเบโดโดไอเบโดโดไอเบโดโด
ไม่ใช่
ตอนแรกเสร็จปุ๊บกูเดินลงมาไอเบมันเดินลงมาปุ๊บไอ้นี่ตายมันไปทางเดียวกันอ่ะแล้วกูเดินลงมาจากข้างบนอ่ะ บอกกูเป็น
ไม่ใช่แต่ว่าเบไปทำ quest หมากฮอตมา แล้วเบก็วิ่งไปหาเจอแล้วพี่พอก็รีบวิ่งไปที่ศพรีบกดเลย
โอ้โหบอกรีบวิ่งมาที่ศพที่ศพยาวเลยนี่ ยาวเลยนี่
ใครโหวตกู
ใครโหวตกูวะ
เบลอมยิ้มอ่ะเอา
อ้าวไอเบลอมยิ้มเหรอ
เบไม่ได้อมยิ้มพี่
นั่นนั่นนั่น
กันเราเอาไปวิเซอร์เซอร์เราสามคนสามคนสาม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 
กูว่าไม่บอสก็ไอเบย์ไป
พี่เบ
ทุกคน ไอเบโดโดเชื่อพี่ดิ ให้พี่สังหารเลยไหม
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เบ
ก็เองเป็นโดโด้ไหม
พี่เซอร์
ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นนะเบเป็นกู๊ด
พี่เซอร์พี่เซอร์หรือว่า เมื่อกี้ ไอ้เขียวอะที่มันวิ่งกับเราอะเพิ่งไม่
ไม่ใช่แต่พี่ฟังเบนะ ตอนที่เบไปทำ quest ออกเขาใช่ไหมแล้วเบวิ่งขึ้นมาเบเจอศพพี่กุนิใช่ป่ะแล้วพี่พอสก็รีบวิ่งไปที่ศพแล้วรีบกดอะตอนเจอเบ
ให้เอางี้ให้พี่เช็คมาหน่อยพี่เป็นในอำเภอเอาไว้เดี๋ยวพี่ลั่นไกให้
ลองดิพี่ลองดิ
วันนี้มันอยู่ไหนวะไอ้สัส นี่อ่ะอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่มึงอ่ะ น่ะกูบอกแล้ว
เป็นไง บอกแล้วว่าไอ้เชื่อเบ
มึงยิงมั่ว
เหี้ย
สัตว์ชอบวิ่งตามกูที่บ้านเย้คนหนีพากูเจอกูสังหารดิสัตว์
ต่อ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 กดดี
เฮ้ยพี่ลาตินมาแล้วพี่ลาตินเข้าแล้วนี่
ไหนลาติน
ฮัลโหลพี่ลาตินมายังพี่ จอยนี่ห้องมาเลยพี่ลาติน
เฮ้ยเติมกดอะไรมึงอ่ะเออ
โหลลาตินลาตินมาลาตินลาตินมายัง
พี่ลาติน
มึงจะกดดูทำไม
พี่ลาตินฮัลโหล
Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures, they don't wanna take your place.